สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ อ่าเมื่อวันพุธที่สี่นะครับ แม่ค้าท่านหนึ่งนะครับก็ได้มาแจ้งกับครูว่าเดี๋ยววันศุกร์จะนำรถ Honda Click ล้อ Honda Click แต่ทีแรกยังไม่รู้นะ Click คาบูหรือ Click หัวฉีดอะไรซึ่งเป็นรถพ่วงข้าง นะครับมาให้ครูเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วพอเช้าวันศุกร์ครูขับรถมาถึงโรงเรียนรถคันนี้ก็คือจอดอยู่ตรงหน้าช็อปหรือหน้าห้องเรียนครูก็เห็นละเป็น Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ จากการพูดคุยกับแม่ค้าในเบื้องต้นนะครับ ก็ รถคันนี้เหมือนกับว่าอ่า มีคนเนี่ยออกเงินให้ก่อนให้แม่ค้าเนี่ยได้มีรถ ได้เอามาขับเห็นเขาเขียนป้ายว่าขายหม่าล่าลูกชิ้นยำอะไรประมาณนี้ นะครับ ซึ่งครูก็มาตรวจสอบให้ในเบื้องต้นนะเพราะว่าทางคนขายเนี่ยก็น่าจะเป็นร้านซ่อมด้วยเนี่ยแหละบอกว่าเดี๋ยวน้ำมันเครื่องเนี่ยสิ้นเดือนธันวาแล้วค่อยถ่าย จากเมื่อเช้าที่ครูติดเครื่องเนี่ยเสียงเครื่องเนี่ย เสียงเครื่องค่อนข้างจะดังมาก นะครับครูก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรถเคยน้ำมันเครื่องแห้งมานะครับ ก็ตามที่แม่ค้าแจ้งคือถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับครูก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วครูก็ไปดูส่วนอื่นดูกรองอากาศน้ำมันเฟืองท้ายผ้าเบรกเดี๋ยวครูพาไปดูนะครับว่ามันมีอะไรเสียหายในเบื้องต้นบ้างนะครับ แล้วก็ขอเล่าให้ฟังอย่างนี้เลยนะครับว่า เมื่อวันที่ห้า ครูไปทำไร่ที่เมืองกาญนะครับ พอดีว่าไปคนเดียวภรรยาหรือแฟนไม่ได้ไปด้วยครูก็เลยไปซื้อแวะ อ่าไปแวะซื้ออาหารตามสั่งที่ร้าน นะครับไปซื้อก็ได้คุยกับแม่ค้าแม่ค้าบอกว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะบางวันแม่ค้าขายของเนี่ยไม่มีกำไรเลยแทบจะขาดทุนได้ซ้ำไป นะครับ จากสิ่งที่แม่ค้าพูดนะครับครูก็มาเปรียบเทียบกับรถแม่ค้าคนเนี้ยที่จะเอารถคันเนี้ย ไปใช้ประกอบทำมาหากินนะครับประกอบอาชีพทำมาหากิน แล้วคนขายก็ขายรถอย่างนี้มา อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ลำดับแรกเลยนะครับก็คือน้ำมันเครื่องอ่ะแน่นอนครับสี่จังหวะน้ำมันเครื่องเนี่ยมันดำอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ ทีนี้พอเราถ่ายน้ำมันเครื่องมาเนี่ยนะครับ อ่าตัวแหวนรองหรือประเก็นเนี่ย มันบี้แบนจนแตะๆเลยนะครับเนี่ย นะอันนี้ก็แจ้งแม่ค้าเขานั่งดูอยู่ในทีแรกครูบอกว่าเปลี่ยนไปเถอะ เพราะว่ามันบี้แบนแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะซึมมันจะรั่วเอา โอเคนะ อ่า ไส้กรองอากาศ ลมแรงนะไส้กรองอากาศที่เขาใส่มา เป็นไส้กรองของเทียม นะอันนี้คือไส้กรองของเทียมนะสภาพไส้กรองอากาศ ยืนยันเลยนะครับอันนี้ไส้กรองเทียมนะครับไม่ใช่ไส้กรองของแท้แล้วมันสกปรกด้วย อ่าอันไหนที่มันไม่ดีเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนแม่ค้าแกจะถามเลยราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ตลอดนะครับนะ ครูก็อธิบายบอกแกไปนะครับ จากนั้นก็ให้โจนะครับเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเฟืองท้ายอยู่ไหนครับ อ่านะครับอันนี้ก็สภาพน้ำมันเฟืองท้ายรถแม่ค้านะครับจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ คือปริมาณมีนะแล้วก็ไม่ได้ดำจนน่าเกลียดอะไรนะครับก็โอเคอยู่นะอ่าไปดูต่อ น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายกรองอากาศเสร็จแล้วนะครับคือครูก็มาดูนะครับ อ่ารถของแกเนี่ยนะครับ นะ โช้ครั่วทั้งสองข้าง นะ แล้วน็อตยึด แกนโช้คอ่าตัวนี้มันจะมีสองตัวนะครับแต่ใส่มาแค่ตัวเดียว ส่วนโดนตัดแกนมาหรือเปล่าคือครูไม่แน่ใจนะเพราะว่าน้ำหนักรถพ่วงข้างมันเยอะแต่น็อตใส่มาไม่ครบ ผ้าเบรก ผ้าเบรกหมด อ่ะครูให้ดูผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกหมด นะก็เลยให้พี่ทองสุขแก service นะขัดทำความสะอาดแล้วเปลี่ยนผ้าเบรกให้ไปใหม่ โอเคนะเดี๋ยวครูให้ดูนะรั่วทั้งสองข้าง เนี่ยเห็นไหมครับอย่างเยิ้มเลยครับเนี่ยข้างนี้ก็เหมือนกันครับไม่มี ไม่มีน็อตยึดมาเนี่ยรั่วเยิ้มเลยแล้วจากการที่มันรั่วเนี่ยน้ำมันน้ำมันโช้คเนี่ยมันก็จะไหลมาเปิดคาลิปเปอร์เบรกกับตัวแผ่นผ้าเบรกทำให้มันลื่น นะฮะ เวลา service เบรกสิ่งที่ครูจะต้องบอกลูกศิษย์ท่านสังเกตนะครับว่าที่รูจานดิสเบรกรูระบายความร้อนท่านจะเห็นว่าบางรูมันตันเห็นไหมครับมันมีขี้ดินอยู่ เวลาเรา service เสร็จเนื่องจากมันรั่วเนี่ยจานดิสเบรกมันจะเปิดน้ำมันต้องเช็ด เราเผลอไปโดนฮะเราไปจับจานเนี่ยมันจะลื่นจะเบรกไม่อยู่แล้วรถพ่วงข้างมันหนัก นะแล้วจานเบรกเป็นรอยเยอะพอสมควรนั้นอันเนี้ยเดี๋ยวต้อง มาแยงแยงขี้ดินแล้วเช็ดจานเบรก โอเคนะ ถ้าเบรกอ่าล้อหน้า ยางไม่มีดอกแล้วนะหัวโกนแล้วก็ปีแตกแล้ว เนี่ยโอเคนะ เสร็จแล้วครูก็มาดูตรงนี้ต่อ <coughs> นะครับ ครูก็เปิดเบาะ แล้วครูก็มองลงไปในถังพักน้ำข้างๆเนี่ยมันดูยากนะครับมันมองไม่เห็นนะมันทำมารูกระติ๋วเดียวขี้เกียจมานั่งแกะเปลือกครูก็ไม่แน่ใจว่ามันมีน้ำในถังสำรองไหม นะเพราะครูส่องไปตรงเนี้ยมันไม่มีน้ำครูก็เลยให้พี่ปุ้ยเนี่ย เอาน้ำใส่ขวดน้ำดื่มมาแล้วครูก็มาทำการเติมเติมลงไปอีกประมาณสักสองข้อนิ้วเนี่ยจะล้นเนี่ยนะฮะปรากฏพอเติมไปสักพักหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยน้ำมันหยดรั่วหมดเลยครับอันนี้คือครูไม่แน่ใจนะว่า ถังน้ำสำรองแตก หม้อพักน้ำแตกหรือว่าท่อยางมันปริแตกเพราะมันอยู่ใต้นี้เรามองไม่เห็น นะ แล้วจากการที่พอน้ำมันหยดครูก็มาดูต่อท่านดูนะอันนี้คือครูยืนยันนะว่าครูไม่ได้ทำนะครับ ท่านดูที่รูยึดขาหม้อกรองเนี่ย ท่านจะสังเกตเห็นว่าเกลียวเกลียวตัวเมียที่มันอยู่กับแข้งเนี่ยขาวจั๊วเลย แสดงว่าเพิ่งโดนถอดไป ส่วนน็อตตัวผู้ที่ยึดหม้อกรองตรงเนี้ย ไม่มีมา พอมันไม่มีมาปุ๊บหม้อกรองมันเอียงนะครับและยืนยันนะคือครูไม่ได้ถอดแล้วครูไม่ได้มาดันนะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยท่านจะดูยากหน่อยหนึ่งปรากฏว่าพอหม้อกรองมันเอียงปุ๊บไอ้ยางต่อหม้อกรองกับปากเรือลิ้นเร่งเนี่ยมันไม่ได้สวมเข้าด้วยกันนะมันมืดหน่อยนะครับ อยากจะให้เห็นอยู่ ถึงได้บอกว่าเวลาซื้อรถมือสองมามันต้องเอามาเช็คมาตรวจสอบโดยร้านที่คุณไว้ใจได้นะครับ เนี่ย พอมองเห็นไหมครับครูยังไม่ได้ไปขยับนะ ยางที่ต่อระหว่างหม้อกรองเข้ากับปากเรือลิ้นเร่งน่ะมันไม่ได้มันไม่ได้สวมมาเลยนะครับแล้วมีขี้ฝุ่นเกาะมาอยู่ตั้งนาน ปากเรือลิ้นเร่งอ่ะดำเขลอะไปหมดเลยถ้าถ้าดูจากตรงเนี้ยเนี่ยท่านดูดีๆเห็นไหมครับ แล้วก็ไม่รู้นะว่า ไอชุดข้างเนี่ย เขาจะมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า นะ อันนี้โจเขา service น้ำมันเฟืองท้ายให้สังเกตไหมครับว่าถ้าทำที่โรงเรียนเนี่ยพวกน็อตพวกเนี้ยต้องไปล้างใหม่ ส่วนไอแหวนหรือประเก็นน็อตเติมกับน็อตถ่ายยังโอเคเห็นว่าพอใช้ได้ก็ใช้ต่อไป อันนี้คือรถแม่ค้านะเดี๋ยวครูจะติดเครื่องให้ท่านฟังเสียงนะครับสักครู่นะ พี่ทองสุกรุ่นแจสตาร์ทเครื่องให้หน่อย เดินผ่านไปเลยครับ อย่าบิดคันเร่งนะเดี๋ยวพุ่ง พี่เปิดสวิตช์กุญแจหรือยังอ่ะ
ตำแหน่งออนนะครับ
อ้าวแล้วบีบเบรกเบรกหน้าไม่ติดก็บีบเบรกหลัง
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
อ่า เนี่ยอ่ะพี่ถอยไปครับ
ถอยมา
ท่านท่านผู้ชมได้ยินเสียงนะฟังเสียงนะครับเหมือนที่ครูบอกอะว่า เสียงเหมือนก้านสูบมันดังเมื่อเช้าครูถึงสันนิษฐานว่าเหมือนรถน้ำมันเครื่องมันเคยแห้งหรือว่าเครื่องมันเคยร้อนมาเนี่ย เนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อน้ำในถังพักน้ำเนี่ยมันไม่มีมานานเดี๋ยวครูปิดไฟนี่ก่อนนะครับ เมื่อน้ำในถังพักน้ำมันไม่มีมานาน เท่ากับว่าน้ำที่อยู่ในระบบในหม้อน้ำมันจะต้องทำไมครับ มันจะต้องพองหรือแห้งลงไปด้วย อาจรบกวนโจปิดกุญแจดับเครื่อง ขายรถให้แม่ค้ามาเขาก็หวังจะเอารถไปทำมาหากินมีรายได้เลี้ยงดูตัวเขาลูกเขาครอบครัวเขา แต่ปรากฏว่าพอได้รถมา มันต้องมาทำไมครับมามีรายจ่ายค่าซ่อม นะ อย่างที่ครูเกริ่นไปนะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับแทนที่เขาได้รถมาแล้วเขาจะได้รถไปทำมาหากินมีรายได้กลับกลายเป็นว่าได้รถมาแล้วทำไมครับ ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายค่าซ่อม นะ ไปซ่อมข้างนอกเจอร้านดีก็ดีไปเจอร้านไม่ดีก็บานปลายนะเดี๋ยวครูขออนุญาตย้ายมาฝั่งนี้อีกคันหนึ่ง ที ซี เอ็กซ์ เป็นรถนักศึกษาแผนกโหราศาสตร์ เมื่อเช้าซ้อนกันมาสองคนพอมาจอดครูก็บอกอ้าวเนี่ย ยางแบนแต๊ะแต่เลย เดี๋ยวตอนเย็นก่อนกลับบ้าน เติมลมนะที่โรงเรียนเติมให้ฟรีพอครูทักไปเท่านั้นแหละทีนี้พรั่งพลูมาเลยครับ เอารถไปซ่อมจอดทิ้งไว้ที่ร้านเดือนหรือสองเดือนนะ เดือนหรือสองเดือนนี่แหละครูจำตรงนี้ไม่ได้ อ่าน็อตหายหมดเนี่ยครับเริ่มจากตรงนี้เลยนะเขาถามว่าครูครูมีน็อตตัวนี้ขายหรือใส่ให้หนูไหมนี่ตัวเนี้ยที่มันยึดสายสายเบรกหลังเนี่ย ไม่ได้ใส่มาให้ พอคุยเสร็จปุ๊บชี้อีกข้างในก็ไม่มี เปิดเบาะให้ครูดูอีกเนี่ยน็อตเปลือกเนี่ยหายเป็นสิบสิบตัวเลยครับบอกรถไปจอดซ่อมที่ละเดือนหรือสองเดือนนี่แหละ กลับมาน็อตไม่ครบเลย ครูก็เลยบอกนักนักเรียนสองคนนี้เลยว่าที่โรงเรียนเนี่ย จาก อ่าอะไรที่มาไม่ครบน็อตมาไม่ครบเราพยายามหาใส่ให้โดยเฉพาะพี่ปุ้ยเนี่ย
เราก็ใส่ ให้ครบ
เห็นตัวไหนไม่มีไม่ได้เลยคือกระเฮี้ยนกระหือคือกูจะต้องใส่ให้ครบให้ได้ นะแต่ตรงกันข้ามนะร้านบางร้านนะไม่ใช่ทุกร้าน รถของเราไปครบ แต่พอออกมาแล้วมัน
ไม่ครบ
ไม่ครบ <laughs> เป็นอะไรที่ตรงกันข้ามเนี่ย นะ ยางอ่อนนะครับแทบจะแบนติดพื้นละนะก็เลยเตือนเลยว่า ถ้าไม่ไปเติมลมขี่ไปเดี๋ยวโครงสร้างยางมันเสีย มันเป็นแค่ยางจุ๊บเลดนะไม่ใช่ยางเรเดียนแต่พอโครงสร้างยางมันเสียยางมันจะปริแตก คุณไปเปลี่ยนข้างนอกคุณก็ต้องโดนละเส้นละพันต้นๆพันกว่าบาท นะขนาดอะไรนะวันนั้นน่ะ ยามาฮ่าแกนฟิลาโน่อ่ะแม่อ่าลูกศิษย์ช่างอื่นน่ะยังบอกเลยหนูไปถามร้านร้านคิดอะไรพันสองพันสามอ่ะเปลี่ยนยางล้อหลังนะครับ
ข้างนอกยังไม่ได้ให้
อ่ะมาดูคันนี้ต่อ อ่ะรบกวนอีกทีนึงครับเปิดสวิตช์กุญแจเพื่อจะดูว่าสต็อปเบรกเขามีปัญหาหรือเปล่า บีบเบรกหน้า สตาร์ทมือ
เงียบครับ
อ่าเงียบนะ บีบเบรกหลังสตาร์ทมือ น่ะเห็นไหมฮะ
ติดปกติ
ถ้าว่ารถคันนี้สต็อปเบรกหน้ามีปัญหา
ใช่
แล้วถ้าเกิดในกรณีไม่แก้ไขสต็อปเบรกหลังเสีย
เรียบร้อย
อ่าแล้วแม่ค้าเอาของลงเต็มลำรถเลยลูกชงลูกชิ้นอุปกรณ์ทำหมาล่า แล้วทำยังไงครับ
สตาร์ทขาติด
สตาร์ทเท้า อ่ะ ครูก็พาไปดู ไม่แนะนำนะให้เอารถออโต้มาทำพ่วงข้างเนี่ยแล้วเราจะเข้าไปสตาร์ทอย่างไรแล้วที่ครูดูเนี่ย สตาร์ทเท้าเนี่ยมีอะไรนะไอยางยืดรัดอยู่ด้วยเนี่ยแสดงว่าน่าจะสตาร์ทได้แต่ไม่เด้งกลับมั้ง
น่าจะ
อ่าสต็อปเบรกหน้ามันมีสต็อปเบรกอยู่นะเห็นมีสายไฟอยู่แต่ครูไม่รู้ว่าสต็อปมันเสียหรือเปล่าถ้าไงเดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์เขาเช็คให้นะครับ ก็อยากจะฝากนะครับเศรษฐกิจแบบนี้คุณขายของ อ่าคนขายรถคุณได้ขายของคุณได้ระบายสินค้าคุณได้กำไรแน่นอนอยู่แล้วมากน้อยก็ว่ากันไป แต่คุณไม่คิดถึงหัวอกของคนที่เขาซื้อต่อไปเหรอครับว่าเขาได้ของไม่มีคุณภาพจากคุณไปเนี่ยแล้วเขาต้องไปเสียตังค์ซ่อมต่อเนี่ย นะ ชัดเจนนะก่อนจบคลิปเห็นไหมครับ เราเปลี่ยนผ้าเบรกให้ นะครับเราก็มาเช็คน้ำมันเบรกไอ้น็อตที่เขาให้มาเนี่ยคนละเผ่าพันธุ์สนิมเขอะครูก็ให้นักเรียนเนี่ยถอดถอดเสร็จไอ้ตรงเนี้ยครูซื้อมาถุงละร้อยตัวเนี่ยถุงละไม่กี่บาทเราครูก็แค่มาใส่ให้เขาไปเนี่ย นะ ชัดเจนนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ฝากไว้นะครับท่านใดจะซื้อรถมือสองมาใช้ทำมาหากินมาต่อพ่วงข้างอย่างเงี้ย ดูให้ดีด้วยนะครับไม่งั้นซื้อมาแล้วท่านก็ต้องมาซ่อมต่อ นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ